การรุกเบาๆแต่ทำให้ผู้ชายกลับมาคิดติดหนึบนึกถึงคุณเนี่ยนะครับมันคือเขาเรียกว่าการรุกทางคำพูดไม่ใช่ไปบอกว่าชอบเขาคิดถึงเขาจะเป็นจะตายจะอะไรยังไงอันนี้ไม่มีประโยชน์เราต้องรุกสมัยนี้ต้องรุกแบบซอฟต์พาวเวอร์ให้ได้คุณก็เฮฮาไปพูดคุยไปอย่าพูดว่าชอบนะครับแต่ใช้สายตาเป็นสายตาส่งมองให้นานกว่านิดนึงพอมองปุ๊บมีอมยงอมยิ้มมุมปากอะไรสักนิดหนึ่งระหว่างนั้นจะพูดอะไรก็ว่าไปแต่สุดท้ายคุณลองทิ้งท้ายไว้เป็นปริศนานิดๆแล้วกันว่าแบบเธอนี่เป็นคนน่าสนใจเนาะแต่เดี๋ยววันหลังจะบอกว่าทำไมอ่านะครับคือจุดประสงค์หลักของมันก็คือว่าบอกว่าคุณสนใจเขาแต่ยังไม่บอกว่าเพราะอะไรและทิ้งท้ายไว้ว่าเดี๋ยวคราวหน้าจะบอกเดี๋ยววันหลังจะมาบอกเดี๋ยววันหลังโอกาสดีๆแล้วจะเล่าให้ฟังอะไรแบบนี้นะครับมันคือมีนิ่งประมาณนี้ถ้าคุณหยอดแบบนี้เป็นนะครับแล้วคุณแยกย้ายกลับไปนะครับคำนี้มันจะวิ่งวนอยู่ในหัวเขาตกลงเขาแค่โปรยเสน่ห์หรือเขาชอบเราจริงๆแต่คำนี้มันก็น่ารักดีนะเขาต้องมีใจกับเราแล้วนะอันนี้มันจะจีบตัวเองให้คุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรสิ่งที่คุณต้องทำคือให้เขาจีบตัวเองให้คุณทำเป็นไหมถ้าทำไม่เป็นมาเรียนคอร์สผมชื่อหลงครับเป็น Dark Psychology นะครับจิตวิทยาสาย dark ๆนิดๆมันจะทำให้คนรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์แบบน่าค้นหาจังเลย